นับตั้งแต่กล้องโทรทรรศน์อวกาศเจมส์ เว็บเริ่มปฏิบัติภารกิจ ภาพถ่ายจักรวาลหรือเอกภพอันน่าพิศวงที่ส่งกลับมายังโลก ก็ได้สร้างความตื่นตาตื่นใจให้กับผู้คนทั่วโลก เราได้เห็นภาพเนบิวลาที่ส่องสว่างดุจอัญมณี ภาพกาแล็กซีอันไกลโพ้นที่บิดเบี้ยวด้วยแรงโน้มถ่วง และภาพเสาแห่งการสร้างสรรค์หรือ Pillars of Creation ในมุมมองใหม่ที่คมชัดอย่างที่ไม่เคยมีมาก่อน แต่เบื้องหลังความงดงามตระการตาที่ปรากฏบนหน้าจอของเรานั้น ซ่อนเร้นไปด้วยการค้นพบทางวิทยาศาสตร์ที่น่าประหลาดใจยิ่งกว่า มันคือข้อมูลที่กำลังพลิกโฉมหน้าความเข้าใจพื้นฐานที่เราเคยมี ต่อการกำเนิดของดวงดาว ดาวเคราะห์ และบางทีอาจรวมถึงต้นกำเนิดของชีวิตบนโลกใบนี้ด้วย ภาพถ่ายเหล่านี้ไม่ใช่เพียงงานศิลปะจากห้วงอวกาศ แต่เป็นข้อมูลดิบที่นักวิทยาศาสตร์กำลังวิเคราะห์อย่างเข้มข้น และสิ่งที่พวกเขาค้นพบนั้น ท้าทายสัญชาตญาณและความรู้เดิมๆของเราอย่างสิ้นเชิง มันคือเรื่องราวที่เป็นปมและน่าพิศวงในทุกขั้นตอนของการศึกษา เป็นเรื่องราวที่บอกเราว่า ความว่างเปล่าในอวกาศนั้นไม่ได้ว่างเปล่าอย่างที่คิด เมฆฝุ่นหนาแน่น กลับเบาบางยิ่งกว่าสุญญากาศใดๆที่มนุษย์สร้างขึ้น และสูตรในการสร้างดาวเคราะห์ อาจมีความหลากหลายเกินกว่าที่เราเคยจินตนาการไว้ วันนี้เราจะไม่ได้พาทุกคนไปชมเพียงความสวยงามของภาพถ่ายจากกล้องเว็บ แต่จะไปเปิดเผยถึงเบื้องลึกในข้อมูลเบื้องหลังภาพเหล่านั้น เพื่อส่องดู5ความจริงที่น่าฉงนที่สุดที่ซ่อนอยู่ ซึ่งกำลังจะเปลี่ยนมุมมองของเราที่มีต่อจักรวาลไปตลอดกาล เราจะโบยบินไปสู่ใจกลางของเมฆฝุ่นอันมืดมิดและเยือกเย็น ที่ซึ่งดวงดาวและดาวเคราะห์ดวงใหม่กำลังถือกำเนิดขึ้น เพราะความจริงที่กล้องเว็บกำลังเปิดเผยนั้น น่าประหลาดใจและน่าตื่นเต้นยิ่งกว่าภาพถ่ายใดๆที่เราเคยเห็น 1. ความว่างเปล่าที่น่าฉงนของเมฆฝุ่นหนาแน่น เมื่อเรานึกถึงคำว่าหนาแน่น เรามักจะจินตนาการถึงสิ่งที่จับต้องได้ มีมวลสารอัดแน่น เช่นก้อนหิน ป่าทึบ หรือแม้แต่ฝูงชนในเมืองใหญ่ แต่นี่คือหนึ่งในความจริงข้อแรกและน่าประหลาดใจที่สุดที่การศึกษาอวกาศสอนเรา ความเข้าใจพื้นฐานเกี่ยวกับความหนาแน่นในจักรวาลนั้นแตกต่างจากบนโลกอย่างสิ้นเชิง และการค้นพบนี้ ท้าทายสัญชาตญาณของมนุษย์เราอย่างรุนแรง สิ่งที่นักดาราศาสตร์เรียกว่าเมฆฝุ่นหนาแน่น ซึ่งเป็นแหล่งกำเนิดของดวงดาวนับล้านดวง กลับมีความเบาบางในระดับที่น่าเหลือเชื่อ เมฆฝุ่นหนาแน่นในอวกาศ ยังว่างเปล่ากว่าสุญญากาศที่ดีที่สุดบนโลกนับล้านเท่า อีวายฟานดิโชเอก นักดาราศาสตร์ผู้บุกเบิกการศึกษาโมเลกุลในอวกาศ และเป็นหนึ่งในผู้ร่วมพัฒนาเครื่องมือบนกล้องเว็บ ได้อธิบายแนวคิดที่ขัดกับความรู้สึกนี้ไว้อย่างชัดเจนว่า แม้แต่สุญญากาศระดับสูงพิเศษที่ดีที่สุดที่เราสามารถสร้างขึ้นได้ในห้องปฏิบัติการบนโลก ก็ยังคงมีความหนาแน่นมากกว่าสิ่งที่เราพบในอวกาศถึง1 ล้านเท่า นี่คือประเด็นสำคัญที่ต้องทำความเข้าใจ เมื่อนักดาราศาสตร์พูดถึงเมฆมืดหนาแน่น พวกเขาไม่ได้หมายถึงกลุ่มก๊าซและฝุ่นที่อัดแน่นเหมือนควันจากปล่องไฟ แต่กำลังพูดถึงบริเวณในอวกาศที่มีอนุภาคมากกว่าบริเวณรอบข้างเล็กน้อย แต่โดยรวมแล้ว ยังคงเป็นสภาวะที่ว่างเปล่าอย่างยิ่งยวดจนแทบจะจินตนาการไม่ถึง แล้วเหตุใด สภาวะที่เบาบางเช่นนี้จึงมีความสำคัญ คำตอบคือสภาวะที่เป็นเอกลักษณ์นี้เอง ที่ทำให้อวกาศกลายเป็นสิ่งที่ฟานดิโชเอกเรียกว่าห้องทดลองทางเคมีที่น่าอัศจรรย์ ที่นี่เองที่ความเข้าใจเชิงลึกเริ่มก่อตัวขึ้น บนโลก ปฏิกิริยาเคมีเกิดขึ้นในสภาวะที่อนุภาคชนกันนับล้านล้านครั้งต่อวินาที แต่ในความว่างเปล่าของอวกาศ ปฏิกิริยาเคมีดำเนินไปในอัตราที่เชื่องช้าอย่างไม่น่าเชื่อ ฟานดิโชเอกชี้ให้เห็นความแตกต่างที่ชัดเจนว่า การทดลองของคุณในห้องปฏิบัติการบนโลกอาจใช้เวลาหลายชั่วโมง ในขณะที่ในอวกาศอาจต้องใช้เวลานานนับแสนปี จังหวะเวลาที่ยาวนานมหาศาลนี้ ประกอบกับสภาวะที่แทบไม่มีการชนกันของอนุภาค ทำให้เกิดเส้นทางปฏิกิริยาเคมีที่ไม่สามารถเกิดขึ้นได้เลยในห้องทดลองบนโลก มันคือสภาพแวดล้อมที่สมบูรณ์แบบสำหรับการก่อเกิดโมเลกุลที่แปลกใหม่และซับซ้อน ซึ่งเป็นส่วนประกอบพื้นฐานของดาวเคราะห์และสิ่งมีชีวิต ความว่างเปล่าอันเป็นเอกลักษณ์นี้ไม่ได้เป็นเพียงความน่าฉงนทางฟิสิกส์ แต่มันคือเงื่อนไขสำคัญที่เอื้อให้เกิดกระบวนการทางเคมีอันน่าทึ่ง ในความเงียบสงบและเยือกเย็นของเมฆฝุ่นเหล่านี้ ปฏิกิริยาเคมีที่เชื่องช้ากำลังค่อยๆสร้างส่วนผสมที่จะกลายเป็นดาวฤกษ์ ดาวเคราะห์ และอาจรวมถึงชีวิต ซึ่งเป็นจุดเริ่มต้นที่นำเราไปสู่การค้นพบว่า ส่วนผสมเหล่านั้นคืออะไรกันแน่ ความจริงที่2 ต้นกำเนิดเยือกแข็งของน้ำในระบบสุริยะ น้ำคือหัวใจสำคัญของสิ่งมีชีวิตอย่างที่เรารู้จัก การมีอยู่ของน้ำบนโลก เป็นปัจจัยที่ทำให้ดาวเคราะห์ดวงนี้พิเศษกว่าใครในระบบสุริยะ คำถามที่นักวิทยาศาสตร์เฝ้าถามมานานคือน้ำบนโลกมาจากไหน เราเคยคิดว่ามันอาจเกิดขึ้นพร้อมกับการก่อตัวของดาวเคราะห์ แต่ข้อมูลจากกล้องเว็บกำลังบอกเล่าเรื่องราวที่แตกต่างออกไป เรื่องราวที่ย้อนกลับไปไกลกว่านั้น สู่ยุคสมัยที่เก่าแก่และเยือกเย็นกว่าที่เราเคยคิดไว้มาก น้ำส่วนใหญ่บนโลกถูกสร้างขึ้นบนเกล็ดฝุ่นน้ำแข็งก่อนที่ดวงอาทิตย์จะถือกำเนิด นี่คือหนึ่งในการค้นพบที่ทรงพลังที่สุดที่มาจากห้องทดลองเคมีในข้อที่แล้ว กล้องเว็บได้ให้หลักฐานที่ชัดเจนว่า น้ำไม่ได้ถูกปรุงขึ้นบนดาวเคราะห์เกิดใหม่ แต่เป็นมรดกที่สืบทอดมาจากยุคแรกเริ่มของการก่อตัวของดาวฤกษ์ อีวายฟานดิโชเอกอธิบายกระบวนการนี้ว่า เกิดขึ้นในเมฆฝุ่นอันหนาวเหน็บ ที่ซึ่งอุณหภูมิต่ำกว่า-400 องศาฟาเรนไฮต์หรือ-240 องศาเซลเซียส ซึ่งใกล้เคียงกับอุณหภูมิศูนย์สัมบูรณ์อย่างยิ่ง ในสภาวะเยือกแข็งเช่นนี้ อะตอมและโมเลกุลที่ล่องลอยอยู่ในสถานะก๊าซ จะแข็งตัวเมื่อสัมผัสกับผิวของเม็ดฝุ่นขนาดจิ๋ว และก่อตัวเป็นชั้นน้ำแข็งบางๆ ฟานดิโชเอกเปรียบเทียบปรากฏการณ์นี้กับสิ่งที่เราคุ้นเคยกันดี ลองนึกถึงรถที่คุณจอดณดอยอ่างขางจังหวัดเชียงใหม่ในเช้าวันฤดูหนาวที่อากาศหนาวจัด คุณจะเห็นชั้นน้ำแข็งเกาะอยู่บนกระจกหน้ารถ ซึ่งเกิดจากโมเลกุลในบรรยากาศแข็งตัวบนพื้นผิวที่เย็น สิ่งเดียวกันนี้เกิดขึ้นกับเม็ดฝุ่นในอวกาศ แต่สิ่งที่เกิดขึ้นบนเม็ดฝุ่นนั้น มีความละเอียด ซับซ้อน และทรงพลังกว่ามาก เพราะมันไม่ได้เป็นเพียงการแข็งตัว แต่พื้นผิวเยือกแข็งของมัน ยังทำหน้าที่เป็นตัวเร่งปฏิกิริยา ทำให้อะตอมของไฮโดรเจนและออกซิเจนที่พบปะทักทายกันบนนั้น สามารถทำปฏิกิริยาเคมีเพื่อก่อตัวเป็นโมเลกุลของน้ำได้ นี่หมายความว่า น้ำส่วนใหญ่ในจักรวาล รวมถึงน้ำในมหาสมุทรบนโลกของเรา ถูกสร้างขึ้นบนเม็ดฝุ่นเล็กๆเหล่านี้ ก่อนที่ดวงอาทิตย์ของเราจะเริ่มส่องแสงเสียอีก ผลที่ตามมาจากการค้นพบนี้นั้นยิ่งใหญ่มาก มันบ่งบอกว่า ส่วนประกอบพื้นฐานของดาวเคราะห์และสิ่งมีชีวิตนั้น เป็นสิ่งที่ได้รับการสืบทอดมาจากยุคแรกเริ่มของการก่อตัวของดาวฤกษ์ แนวคิดนี้เปลี่ยนสิ่งที่เรามองเรื่องการค้นหาสิ่งมีชีวิตนอกโลกไปอย่างมาก เพราะมันหมายความว่า ส่วนผสมที่จำเป็นสำหรับชีวิตอย่างน้ำนั้น ไม่ใช่ของหายากที่เกิดขึ้นในสภาวะพิเศษ แต่เป็นสิ่งที่ถูกสร้างขึ้นและมีอยู่อย่างแพร่หลายในเมฆฝุ่นที่เป็นแหล่งกำเนิดของดาวฤกษ์ทุกดวง ยิ่งไปกว่านั้น กล้องเว็บไม่ได้ตรวจพบเพียงแค่น้ำแข็งและคาร์บอนไดออกไซด์ แต่ยังพบโมเลกุลที่ซับซ้อนกว่านั้นอีกมาก เช่นเมทานอลและเอทานอล ซึ่งเป็นแอลกอฮอล์อย่างง่าย ไปจนถึงน้ำตาล ซึ่งทั้งหมดนี้ล้วนเป็นสารอินทรีย์ตั้งต้น ที่อาจถูกส่งมายังดาวเคราะห์เกิดใหม่พร้อมกับน้ำแข็งเหล่านั้น การค้นพบส่วนผสมสุดพิเศษพวกนี้ทำให้เราต้องย้อนกลับมามองที่เครื่องมืออันสุดยอด ที่ทำให้เรามองเห็นสิ่งเหล่านี้ได้ นั่นคือดวงตาอินฟราเรดอันทรงพลังของกล้องโทรทรรศน์อวกาศเจมส์เว็บ ความจริงที่ 3 ดวงตาพิเศษของเว็บที่ต้องเย็นจัดยิ่งกว่าอวกาศ ความสามารถในการมองทะลุเข้าไปในม่านฝุ่นอันหนาทึบ เพื่อสังเกตการกระบวนการกำเนิดดาวฤกษ์นั้นไม่ใช่เรื่องง่าย แสงที่ตามองเห็นไม่สามารถเดินทางผ่านเมฆฝุ่นเหล่านี้ได้ ทำให้ใจกลางของมันยังคงเป็นปริศนาสำหรับกล้องโทรทรรศน์ในอดีต แต่กล้องเว็บถูกออกแบบมาเพื่อมองเห็นในสิ่งที่ตามนุษย์มองไม่เห็น นั่นคือแสงอินฟราเรด ซึ่งสามารถทะลุผ่านฝุ่นและเผยให้เห็นสิ่งที่ซ่อนอยู่ภายใน แต่การจะทำเช่นนั้นได้ ต้องอาศัยสุดยอดนวัตกรรมทางวิศวกรรม และท้าทายขีดจำกัดทางเทคโนโลยีอย่างที่ไม่เคยมีมาก่อน ในบรรดาเครื่องมือทั้ง 4 ชิ้นบนกล้องเว็บ มีอยู่ชิ้นหนึ่งที่โดดเด่นเป็นพิเศษ นั่นคือมีรี หากเครื่องมืออื่นๆบนกล้องเว็บเปรียบเสมือนจิตรกรที่ใช้สีในโทนใกล้เคียงกัน มีรีก็เปรียบได้กับการปลดล็อกชุดสีใหม่ของจิตรกรอย่างสมบูรณ์ มันทำให้นักวิทยาศาสตร์สามารถมองเห็นจักรวาลในย่านแสงอินฟราเรดกลาง ซึ่งเป็นช่วงคลื่นที่เผยให้เห็นลายเซ็นของโมเลกุลน้ำแข็งและสารอินทรีย์ต่างๆได้อย่างชัดเจนที่สุด แต่การจะมองเห็นแสงอินฟราเรดจางๆจากวัตถุที่เย็นจัดในอวกาศได้นั้น ตัวเครื่องมือเองจะต้องเย็นยิ่งกว่าสิ่งแวดล้อมรอบตัวมันซะอีก นี่คือความท้าทายทางเทคนิคที่สำคัญที่สุดของมีรี เหตุผลง่ายๆแต่มีความหมายก็คือ วัตถุทุกชิ้นที่มีความร้อนจะแผ่รังสีอินฟราเรดออกมา หากตัวตรวจจับของมีรีมีความร้อน มันก็จะสร้างหมอกอินฟราเรดของตัวเองขึ้นมา ซึ่งจะบดบังและรบกวนสัญญาณอันแผ่วเบาที่เดินทางมาจากห้วงอวกาศอันไกลโพ้น ดังนั้น เพื่อให้มองเห็นจักรวาลที่เยือกเย็นได้อย่างชัดเจน ตัวตรวจจับของกล้องจึงต้องเย็นยิ่งกว่า โดยกล้องเว็บนั้น ทั้งระบบมีแผงบังแดดขนาดยักษ์ที่ช่วยลดอุณหภูมิให้ต่ำอยู่แล้ว แต่มีรี่ต้องการความเย็นในระดับสุดขั้ว มันต้องทำงานในอุณหภูมิที่ต่ำกว่า-440 องศาฟาเรนไฮต์ คือน้อยกว่า 7 เคลวิน หรือ 7 องศาเหนือศูนย์สัมบูรณ์ เพื่อบรรลุเป้าหมายนี้ วิศวกรได้ติดตั้งตู้เย็นพิเศษสำหรับมีรี่โดยเฉพาะ ซึ่งเรียกว่า cryocooler ที่ใช้ก๊าซฮีเลียมในการทำความเย็นอย่างต่อเนื่อง ตลอดช่วงเวลาหลายเดือน หลังจากการปล่อยกล้องเว็บขึ้นสู่อวกาศ ทีมงานบนโลกต้องเฝ้ารออย่างใจจดใจจ่อ ในช่วงเวลาที่ EY ฟานดิโชเอกเรียกว่า Agonizing Month หรือเดือนที่แสนทรมาน เพื่อรอดูว่า cryocooler จะทำงานได้สำเร็จหรือไม่ และเมื่ออุณหภูมิของมีรี่ลดลงถึงจุดที่สามารถทำงานได้ในที่สุด มันก็เป็นความรู้สึกที่เธอเรียกว่า enormous relief หรือความโล่งใจอย่างมหาศาล ความพยายามทั้งหมดนี้ได้ผลตอบแทนที่คุ้มค่าอย่างยิ่ง คุณภาพของข้อมูลที่ได้จากมีรี่นั้น ก้าวกระโดดไปจากกล้องโทรทรรศน์รุ่นก่อนๆอย่างเทียบไม่ติด ดังที่ฟานดิโชเอกเปรียบเทียบว่า สิ่งที่เคยเป็นเพียงคลื่นหยักเล็กๆในข้อมูลเก่า บัดนี้กลับกลายเป็นเส้นสัญญาณที่พุ่งสูงอย่างชัดเจน ความคมชัดและความละเอียดของข้อมูลนี้เอง ที่ทำให้นักวิทยาศาสตร์สามารถระบุชนิดและปริมาณของโมเลกุลต่างๆ ในจานกำเนิดดาวเคราะห์ได้อย่างแม่นยำ และนำไปสู่การค้นพบว่า สูตรอาหารของจักรวาลนั้นมีความหลากหลายอย่างน่าประหลาดใจ ความจริงที่ 4 ไม่ใช่ทุกแหล่งกำเนิดดาวเคราะห์จะปรุงสูตรเดียวกัน เป็นเวลานานที่นักดาราศาสตร์อาจมีภาพในใจว่า กระบวนการสร้างดาวเคราะห์นั้นน่าจะเป็นไปในทิศทางเดียวกัน ไม่ว่าจะเกิดขึ้นที่ไหนก็ตาม แต่ข้อมูลล่าสุดจากกล้องเว็บกำลังวาดภาพที่ซับซ้อนและหลากหลายกว่านั้นมาก มันกำลังเปิดเผยว่า สูตรในการสร้างดาวเคราะห์นั้นมีความแตกต่างกันอย่างน่าประหลาดใจในแต่ละระบบดาว ซึ่งส่งผลโดยตรงต่อการประเมินโอกาสที่จะมีดาวเคราะห์คล้ายโลกและดาวเคราะห์ที่เอื้อต่อการมีสิ่งมีชีวิต ก่อนยุคของกล้องเว็บ กล้องโทรทรรศน์วิทยุภาคพื้นดินอย่างอัลมา ได้มอบพิมพ์เขียวแหล่งกำเนิดดาวเคราะห์ให้เราเป็นครั้งแรก อัลมาปฏิวัติความเข้าใจของเราเกี่ยวกับจานกำเนิดดาวเคราะห์หรือ Protoplanetary Disk โดยเผยให้เห็นโครงสร้างทางกายภาพ เช่นช่องว่าง วงแหวน และบริเวณที่ฝุ่นมารวมตัวกันหนาแน่นเป็นพิเศษ ซึ่งเรียกว่ากับดักฝุ่น แต่ในขณะที่อัลมาคือสถาปนิกที่วาดโครงสร้าง ตอนนี้เว็บกำลังทำหน้าที่เป็นนักเคมี ที่ลงไปวิเคราะห์ส่วนผสมที่แท้จริงภายในโครงสร้างเหล่านั้น และค้นพบว่ามันมีความหลากหลายอย่างน่าประหลาดใจ สิ่งที่เว็บพบคือความว้าวครั้งใหญ่ นักวิทยาศาสตร์ได้ค้นพบจานกำเนิดดาวเคราะห์บางแห่ง ที่แทบจะไม่มีลายเซ็นของโมเลกุลน้ำเลย แต่ในทางกลับกัน กลับเต็มไปด้วยโมเลกุลที่มีคาร์บอนเป็นองค์ประกอบหลัก เช่นอะเซทิลีน ซึ่งเป็นโมเลกุลที่พบได้ในหัวเชื่อมแก๊ส และแม้กระทั่งเบนซิน ซึ่งเป็นสารประกอบอินทรีย์พื้นฐาน ข้อมูลพวกนี้บอกเราว่า ในขณะที่ระบบดาวบางแห่งกำลังปรุงอาหารด้วยสูตรที่อุดมไปด้วยน้ำ ซึ่งอาจนำไปสู่การสร้างดาวเคราะห์หินคล้ายโลก ระบบดาวอีกแห่งกลับใช้สูตรที่เน้นคาร์บอนเป็นหลัก ซึ่งอาจสร้างดาวเคราะห์ที่มีองค์ประกอบและบรรยากาศแตกต่างกันไป ชนิดที่ว่าจากหน้ามือเป็นหลังมือ นัยสำคัญของการค้นพบนี้ ได้เปลี่ยนกระบวนทัศน์ในการค้นหาชีวิตนอกโลก มันท้าทายแนวคิด One Size Fits All หรือสูตรสำเร็จเดียวในการสร้างดาวเคราะห์ และทำให้เห็นว่า แม้ส่วนผสมสำหรับชีวิต ซึ่งก็คือน้ำและสารอินทรีย์ อาจมีอยู่ทั่วไป แต่สูตรที่จะนำไปสู่ดาวเคราะห์ที่เอื้อต่อชีวิตอย่างโลก อาจหาได้ยากกว่ามาก การค้นพบนี้เปลี่ยนโจทย์จากการถามเพียงแค่ว่ามีส่วนผสมอยู่หรือไม่ ไปสู่คำถามที่ซับซ้อนกว่า ว่าส่วนผสมเหล่านั้นมีอยู่ในสัดส่วนที่ถูกต้องหรือไม่ และผ่านกระบวนการที่เหมาะสมหรือไม่ ความลึกลับทางวิทยาศาสตร์นี้ ยังเชื่อมโยงเราเข้ากับเบื้องหลังความเป็นมนุษย์ของนักวิจัยผู้ทำการค้นพบเหล่านี้ ความจริงที่ 5 วิทยาศาสตร์คือการเดินทางของมนุษย์ ท่ามกลางข้อมูลสเปกตรัมที่ซับซ้อนและทฤษฎีทางฟิสิกส์ดาราศาสตร์อันหลากหลายและเข้าใจยาก เราอาจลืมไปว่า เบื้องหลังการค้นพบทางวิทยาศาสตร์ที่ยิ่งใหญ่ทุกครั้งคือเรื่องราวของมนุษย์ คือความสนใจใคร่รู้และอยากรู้อยากเห็นที่ไม่สิ้นสุด คือความทุ่มเทตลอดหลายทศวรรษ และคือแรงบันดาลใจส่วนตัวที่ผลักดันให้คนคนหนึ่งอุทิศทั้งชีวิต เพื่อไขปริศนาของจักรวาล เรื่องราวของกล้องเว็บก็เช่นกัน มันไม่ได้เป็นเพียงเรื่องของเทคโนโลยี แต่เป็นเรื่องราวของความฝันและความมุ่งมั่นของผู้คนนับพัน จากนักเคมีสู่ดวงดาว ความฝันของนักดาราศาสตร์ผู้ไขปริศนาต้นกำเนิด เรื่องราวส่วนตัวของอีวายฟานดิโชเอกเป็นตัวอย่างที่ชัดเจนของมิติความเป็นมนุษย์ที่ขับเคลื่อนวิทยาศาสตร์ เดิมที เธอไม่ได้ตั้งใจที่จะเป็นนักดาราศาสตร์ เธอเริ่มต้นจากการเป็นนักศึกษาเคมี แต่ด้วยคำแนะนำจากแฟนหนุ่มของเธอ ซึ่งต่อมาได้เป็นสามีที่บอกเธอว่า ในอวกาศก็มีโมเลกุลและมีปฏิกิริยาเคมีที่น่าสนใจไม่แพ้กัน เธอจึงได้ตัดสินใจเปลี่ยนเส้นทางชีวิตและไม่เคยเสียใจกับการตัดสินใจนั้นเลย การเดินทางของเธอ จากนักเคมีเชิงทฤษฎี สู่การเป็นหนึ่งในผู้นำของโลกในสาขาดาราศาสตร์เคมี แสดงให้เห็นว่า วิทยาศาสตร์คือการเดินทางที่มักเกิดจากจุดตัดของความหลงใหลที่แตกต่างกัน และบางครั้งก็มาจากแรงบันดาลใจที่คาดไม่ถึง เมื่อถูกถามถึงคำถามที่ยิ่งใหญ่ที่สุดอย่างการมีอยู่ของสิ่งมีชีวิตนอกโลก ฟานดิโชเอกกลับมีมุมมองที่เธอเรียกว่า conservative หรืออนุรักษ์นิยม เธอไม่ได้คาดหวังว่าจะพบสัญญาณของชีวิตในเร็ววันนี้ แต่เธอเห็นว่าภารกิจของเธอและกล้องเว็บคือการจัดหาส่วนผสมให้กับนักชีววิทยา กล่าวคือ การทำความเข้าใจว่าส่วนประกอบพื้นฐานของชีวิต เช่นน้ำและสารอินทรีย์มีอยู่ณที่ใดและในปริมาณเท่าใดในจักรวาล เพื่อให้นักชีววิทยาและนักเคมีอินทรีย์ สามารถนำข้อมูลไปต่อยอดเพื่อไขปริศนาขั้นต่อไป ว่าส่วนผสมเหล่านั้นจะประกอบร่างกันเป็นสิ่งมีชีวิตได้อย่างไร แต่ลึกลงไปในหัวใจของนักวิทยาศาสตร์ผู้ทุ่มเท ยังคงมีความฝันและความใฝ่รู้ที่ไม่เคยจางหาย ความปรารถนาที่จะได้เห็นและสัมผัสความจริงด้วยตาของตัวเอง ดังที่ฟานดิโชเอกได้กล่าวทิ้งท้ายไว้อย่างน่าประทับใจว่า แม้ฉันยังคงเป็นคนในยุคสตาร์เทรค แต่บางครั้งฉันก็ปรารถนาที่จะได้เป็นเจ้าหน้าที่วิทยาศาสตร์บนยานอวกาศ และเดินทางไปยังเนบิวลาในพรานเพื่อตักเอาตัวอย่างวัสดุที่นั่นมาศึกษาอย่างละเอียดจริงๆ แล้วดูว่าทั้งหมดที่อยู่ในนั้นคืออะไรกันแน่ ความฝันที่จะได้เป็นเจ้าหน้าที่วิทยาศาสตร์บนยานอวกาศ เดินทางไปยังเนบิวลาในพราน และตักตัวอย่างสสารกลับมาวิเคราะห์ คือภาพสะท้อนที่งดงามของจิตวิญญาณแห่งการสำรวจ ซึ่งเป็นหัวใจของวิทยาศาสตร์ มันคือสิ่งที่คอยย้ำเตือนเราอย่างหนักแน่นและชัดเจนว่า กล้องโทรทรรศน์อวกาศเจมส์เว็บไม่ใช่เป็นเพียงเครื่องจักรที่ลอยอยู่ในอวกาศ แต่มันคือตัวแทนความฝันและความอยากรู้อยากเห็นของมวลมนุษยชาติ ที่เดินทางไปไกลนับล้านกิโลเมตรจากโลก